สวัสดีจ้า วันนี้ยายอ้วนจะพามา ให้น้ำเป็ดนะคะ นี่ค่ะ กระบอกเขาเป็นอย่างนี้เนาะ เราต้องเอามาล้างเพราะเป็ดเขานี่เขาจะ เลอะเทอะมาก เราก็ต้องเอามาล้าง ต้องมาล้างกระบอกทุกรอบเนาะ ไม่งั้นมันจะเลอะมาก เออ ตรงนี้ก็ต้องล้างด้วยค่ะเนี่ย เป็ดเขาจะเล่นดินเขี่ยดินเขี่ยอะไรมาใส่ สกปรก ต้องล้างทุกวัน เป็ดชอบน้ำค่ะ ไอ้ตัวนี้ก็จะมีตัวล็อกนะคะเนี่ย อย่างนี้นะคะ ตัวล็อก นี่ กระบอกก็จะเป็นอย่างนี้นะคะเนี่ย ก็จะเอาน้ำใส่แล้วก็ไปวางไว้ให้เขา ยายอ้วนก็จะวางตามมุมไป นี่ค่ะ ตามมุมเนาะ วางไป ห้าอันค่ะ ขนาดห้ากระบอกนี่ยังไม่พอนะคะ เป็ดเนี่ย กินน้ำเปลืองมาก เล่นด้วยอะไรด้วยค่ะ เขาเป็นประเภทชอบชอบเล่นน้ำเนาะ เป็ด ชอบเล่นน้ำมาก วันหนึ่งต้องให้สองสามรอบค่ะ ถึงจะพอ เนาะ เนี่ยต้องต้องหาไอ้ อะไรอ่ะเขาเรียกอะไรอ่ะ ลืมชื่อนะ เอามาฉีดพ่นกัน กันแมลงเนาะ กันแมลงวัน เพราะว่า เป็ดนี่เขาจะ ชอบเล่นน้ำแล้วน้ำก็แฉะก็จะมีแมลงวันค่ะยายอ้วนก็จะเอาธูป ธูปที่จุดไล่ยุงเนาะมาจุด มันก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ ยุงก็ตาย แล้วก็แมลงวันก็หนี เนี่ยค่ะ เป็ดรุ่นนี้เห็นไหมคะที่ปีกเขาแหว่งๆนะคะ เพราะว่าตัดเพิ่งจะตัดไปเพราะว่า เขาจะบินหนีถ้าเราไม่ตัด โดยเฉพาะหน้าหนาวนี่แปลกมากเลยนะยายอ้วนก็ทีแรกก็ไม่รู้เพิ่งจะรู้เนาะ ว่าถ้าเราไม่ตัดปีกเขาเนี่ย เขาจะบินหนีให้ซูมให้ดูใกล้ๆนะคะเนี่ย เห็นไหมคะตัดแหว่งๆงั้นนะคะ ตัดออกนิดเดียวไม่ได้เยอะเลยค่ะมันไม่มีอันตรายกับเขานะคะเขาไม่ได้เจ็บไม่ได้อะไรไม่ได้เลือดออกไม่ได้อะไร ค่ะยายอ้วนก็จับตัด หลายรุ่นมากเลยตอนนี้เป็ด แล้วมีตัวเล็กๆอยู่ข้างในนู่นค่ะเยอะเลย นะคะ อยู่ข้างล่างเนี่ย เพียบไปหมดเลย น่าจะเจ็ดแปดสิบตัวแล้วค่ะตอนนี้ นี่เห็นไหมคะ เยอะมาก แต่ตอนนี้ อาหารเขาก็กินเปลืองเหมือนเดิมนะคะเนี่ยเมื่อก่อนก็ ว่าเปลืองแล้วแต่ตอนนี้ก็เปลืองกว่าเดิมอีก <laughs> คลิปนี้ก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หน่อยนะจ้า สวัสดีจ้า